วันนี้ผมวันนี้ยุ่งจะพามาห่อจำปาดะนะคะผมแต่ละกิ่งแต่ละช่อก็จะมีหลายหน่วยแบบนี้เลยนะคะผม เราจะเลือกเอาเฉพาะเลือกสวยๆไว้นะคะผมเลือกลูกสวยๆเอาไว้กิ่งหนึงก็คือยอดหนึงก็คือไว้สักหน่วยนะคะผมแล้วก็ห่อนะส่วนลูกเอิญก็คือตัดถุ่มได้เลยนะคะผมไม่จำเป็นต้องเอาทุกโลกนะคะผมเพื่อที่จะมันได้เลี้ยงสารอาหารพอเพียงนะคะผม ห่อด้วยอะไรก็ได้นะคะผมจะถุงก็ได้หรือว่ากระดาษก็ได้นะคะผม เราไม่จำเป็นต้องเอาถูกหน่วยนะคะผมจำปาดานี่ลูกในที่ว่าไม่เข้าทาก็คือตัดถุงไปเลยนะคะผมเก็บไว้เฉพาะลูกช่วยๆแล้วก็ห้อยเรียบร้อยนะคะผม